สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับ อ่า ก่อนรีวิวนะครับ ทางเราก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ อ่าคันนี้นะครับจะเป็น isuzu Smart Cab นะครับ hilander อ่าเป็นเครื่อง พันเก้าร้อย แล้วนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูออปชันภายนอกกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นจากออปชันด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ จะติดสว่างนะครับ เวลาสตาร์ทรถกลางวันนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์อีซูซุนะครับเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ พร้อมคิ้วโครเมียมของไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในห้องห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาชมโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ โครงสร้างด้านข้างนะครับ อ่า เริ่มจาก น็อตฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับ นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ข้างในต่อนะครับ อ่า เม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เดิมหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นหรือเปล่า อ่า รอยเชื่อมนะครับ เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ อ่า จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา ต่อด้วยคันหน้ากันต่อเลยนะครับ คันหน้านะครับ น็อตเดิมนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อเลย อ่า นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ อ่า รอยสี คิว ซี นะครับ ยังอยู่เลยนะครับ อ่า จากโรงงานนะครับ ตรงนี้ด้วย สปริง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับ อ่า เม็ดอาร์คนะครับ คันบนนะครับ รอยปั๊มนะครับ หนังสืออยู่ครบ ผมชาร์จหมดนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ จุดเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ นะครับแล้วก็จุดอาร์คนี้ด้วยนะครับด้านข้างนี้เลย คันนี้นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างอ่ากระจกมองข้างนะครับจะมาพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะครับ อ่าด้านข้างนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์นะครับก็คือตัวเป็นตัวยกสูงนะครับ อ่ารถคันนี้นะครับของเรานะครับ มีการตรวจสอบจากบริษัท Good Inspector นะครับร่วมกับ ที ที บี แล้วด้วยนะครับอ่าจะเป็นบริษัทที่รายงานผลการตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะครับภายใต้การดูแลของสมาคมประเมินรถยนต์ประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่ารถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลยนะครับก็คือจะได้อ่ารายละเอียดดังนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อ่าสีบรอนซ์เงินนะครับสีเทานะครับ ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก โลนะครับระดับคุณภาพนะครับก็คืออันนี้นะครับห้าดาวนี่ก็คือได้เต็มหมดอยู่แล้วนะครับโครงสร้างนะครับห้าดาวเต็มภายนอกห้าดาวเต็มนะครับแล้วก็ภายในห้าดาวเต็มแล้วก็เครื่องยนต์นะครับสภาพดีนะครับอ่ามีการตรวจสอบนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมนะครับ ปีสองห้าหกห้านะครับอ่าแต่เดี๋ยวเราพาชมโครงสร้างของตัวรถจริงๆด้วยนะครับ แผงประตูนะครับด้านข้างนะครับ แผงประตูจะเป็นแบบพลาสติกนะครับอ่า ตัดด้วยสีเมทัลลิกนะครับ กระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้าง ของตัวรถกันต่อเลย นี่นะครับโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ นี่เลย ล็อกถึงข้างหลังเลย เดี๋ยวเรามาเลาะดูตรง ตัวเปิดแคปด้วยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับตรงแคป นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อด้วยนะครับ เม็ดอาร์คสปอตตัวถังนะครับเรียงตรงลงมาเลยนะครับ น็อตนะครับของตัวเปิดแคปนะครับอ่าน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับอ่าทั้งบนและล่างเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตะเข็บด้านข้างกระบะนะครับเม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเรียงตรงลงไปเลยนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้อยู่ครบนะครับแล้วก็ซีลนะครับจะเป็นนิ่มๆนะครับกดลงไปได้นะครับ จะจิกลงไปได้นะครับจะเป็นซีลจากโรงงานเลยอย่างนี้นะครับ คัสซีซุ้มล้อนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับด้านท้ายกระบะกันด้วยนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่เดิมนะครับทุกจุดนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูร่องกระบะด้วยนะครับ อ่า ร่องกระบะเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างกระบะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องอยู่ครบเลยนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการแกะ ของกาบกระบะนะครับ เพราะถ้ามีการชนหนักเข้ามาฝั่งนี้นะครับ หรือฝั่งนู้นก็ตามนะครับ ถ้าชนหนักมากนะครับ กระบะอาจจะต้องมีการแกะกาบกระบะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน็อต แคปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเลยนะครับ อ่า น็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ทั้งบนและล่างเลย นะครับ เดี๋ยวผม แงะตัว พวกเม็ดอาร์คให้ดูนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ประตูบาน สุดท้ายเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เรียงตรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับอ่าภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับฉีกขาดนะครับ ก็จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะครับ ฝั่งคนขับตรงปีกเบาะฝั่งนี้นะครับอ่าจะช้ำนิดนึงนะครับอ่าตามตามตามสภาพการใช้งานนะครับ ก็คันนี้นะครับความปลอดภัยนะครับอ่าจะได้ถุงลมคู่หน้านะครับ ฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับ ออปชันนะครับของคันนี้นะครับ ก็จะมีวิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่าแอร์นะครับ ปรับระดับได้นะครับสี่ระดับนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมความเย็นนะครับ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อ เบาะแคปด้านหลังนะครับอ่ายังสวยงามนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รีวิวนะครับ เจ้าคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาชมทดลองขับได้นะครับ ที่เต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ถ้าท่านใดมาช่วงเย็นช่วงมืดก็โทรนัดได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ก่อนจากวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ